เราพัฒนางวดวันที่แปดโอ้
ตอนนี้น้องช้างก็
เดี๋ยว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 
มาจับฉลากกันนะคะมาจับฉลากกัน
โอ้ยคนลาวตีนี่ ข้างรู้โอ้โห
ใบบุญจะได้กับเขาไหมเนาะใบบุญนี่เนาะ
เรียกเล่าออก
เราพัฒนางวดวันที่เก้าสองพันสามสี่ ออกรางวัลไปที่เยี่ยมห้อย
เยี่ยมห้อยแล้วเยี่ยมห้อย ได้ไปแล้วนะครับผมนัมเบอร์หนึ่ง
นัมเบอร์วัน
เลขที่ออก
สีเหียว
สีเขียว สีเขียวเลขอย่างน้าสีเขียว
สีเหียวได้เบอร์อย่างเนาะ
โอ้ยเขาได้แก่อยู่ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ให้เขาประกาศให้เขาประกาศ เลขที่ออกคือเป็นที่เหี่ยวห้อยเหี่ยว
นี่หยังระบาด
เลขศูนย์ ศูนย์
กุดชุมพัฒนา
ศูนย์จุด
จุด
ศูนย์ ศูนย์เอาศูนย์ไหนตัวไหนศูนย์จุดเก้าพัน
ป้า
โอ้ย ไอ้หกเจ็ดสิบสี่สิบเจ็ดสิบสามสิบได้ป่ะครับ ทองคำ
พี่ทองคำ
อ๋อโอ้โดนในทองคำเออเลยคนเลย แล้วนั่นสิขอแบ่งน้ำนะ
ใครทองคำนะคะอุ้ย
อ๋อพี่ทองคำได้ โอ้สุดยอด อ
เออ
ี โอ้ยหมานเนาะ รางวัลที่หนึ่งเลยออกเฮียพ่อแห้ว
รางวัลที่สองรางวัลที่สอง
พ่อเสกพ่อเสกมาแล้วอ๋อ
พ่อเสกพ่อเสก
พ่อเสกแต่ฉลาดครับผม
เอาสีชมพูนะลูก
เอาสีส้มสีส้ม เอาสีอย่างเนาะโอ้ยเลยว่าถึกเลย
น้องบอกว่าอย่าเสียกูกดดัน บอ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 ลูก
อ๋อ บักลาคอยมาแล้ว
เราเอวดีเด้อ
กองสลากออกไปที่พ่อเฮว
ศูนย์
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 จุด
จุด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า
ห้าพันบาท
โอ้
เวลาเวลาโอ้
ได้ห้าพันนะคะ
พี่บอบอห้าพันบาทนะคะ พี่ดาว เฮ้ย พี่ดาวเอาสีส้มนะลูก
พี่ดาวเอาสีชมพู
สีชมพูอีหลี
พี่ได้สีชมพู พี่ดาวถ้าได้หนึ่งหมื่นมาแบ่งกันนะ
น้องไอ้ยาญาติน้องเด้อลูก ของน้อง ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าพันบาท
ได้ห้าพัน
ผมขอสามร้อยพอ
แต่พ่อทองคำได้เก้าพันครับผม เออ ได้เยอะมาก
พี่บอกพลอย น้องบอก
น้องบ่อพลอย
พี่บอพลอยนะคะ
อ่า
สีชมพ
เพื่อกระใส่โบมาจับน้อง
ู
ไอ้
มือนี่
สวยที่สุด
จับแล้ว
และรางวัลที่ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์โอ้ย สี่พันบาทครับผม
น้องบอกพลอยลูก เฮ้ยเพิ่นใส่กับโปรงเพิ่นมีหอดโบพุ่นละ
เอาพี่ขอสองร้อยมา เอาเวิร์ดได้จากวันนี้
ขอบคุณค่ะ อันนี้ใครเอ่ย น้ำฝน กะละมังลูกอย่าลืมกะละมังเรานะ
ไม่ใช่ได้ตังค์แล้วเหลือกะละมังนะลูก ไปซื้อกะละมังใหม่ดีกว่า
เอาสีฟ้าเอาสีฟ้า
โอ้สีชมพูอีกแล้ว สีชมพ
สีชมพูมันหมานลูก
ู
กุหลาบบื้ย กะละมังกะละมัง
เลขที่ออกศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท โอ้ โอ้เด็กกำลังมั่งหลายใบเลยบัดนี้
เวลาเพิ่นยก
ไอ้กูอยากเกิดเป็นสร้างไงวะ
เอา เอาเชือกที่สิบ
เชือกที่สิบและสิบเอ็ดอยู่นี่นะครับ
อย่าลืมนะคะสองตัวอยู่ข้างบนนะ
สตังค์
สตางค์สตางค์น้องสพี่สตางค์
พี่สตังค์ ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
เจ็ดพันบา
เจ็ดพันบาท
ท สวยงามมาก
โอ้ยสงสัยเชือกที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นหมื่นหนึ่งแล้ว
รางวัลใหญ่อยู่ที่สิบกับสิบเอ็ดแน่นอน
สร้างสองเสือกนี่ลองเพลงไหนเนี่ย
ร้อยเก้าเก้า ที่สงกรานต์
สงการสงการโน้ยสงการตัวสีเขียว น้องเหมือน
เฮ็ดดีๆเด้อน้อง ห้าพันบาท
ห้าพันบา ท โอ้เจ้าเจ้าดีกว่าเพื่อนนะเนี่ยรู้ตัวไหม เอาขึ้นดีใจ ผู้คุณได้
ต่อไปพ่อเสกนะคะพ่อเสกพ่อเสก
พ่อเสกพ่อเสก
อ่าพ่อเสกลุ้นครับพ่อเสก
แถมแถม
พ่อเสกได้เท่าไหร่พ่อเสกได้เท่าไหร่
ศูนย์ ศูนย์จุด
ศูนย์จุด
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ห้าพันบาท
เท่ากันเลยนะคะ มาด้วยกันได้เท่ากันเลย
โอ้ลองไงลองมาไงเอาไปที่เฮียพลอยแล้ว
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านโอ้
ว่ายังไงลูก
สักแสนหนึ่งไปเลยลูก พี่ขอสองพันก่อน ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่อยรุ่น สี่พันบาท เหลือเชือกที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับ
เหลือเชือกที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะ
ข้างบนนะครับ เอา
คุณ
สิบสองกับมาบัดนี้ที่แม่คอย
สิบสองอยู่ใส่ โอ้ย กุดชุมพัฒนาออกไปที่เยี่ยมห้อยงวดประจำวันที่เก้า สองพันเก้าสี่
สองพันเก้าสี่
เลขที่ออก
โอ้แถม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  สร้างตัวนี้เดาได้ในพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับว้าวขอบคุณครับว้าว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  โอ้ยป้าหนาเดาเลย แบ่งมันเปลี่ยนสี
ออกรางวัลเป็นที่เยี่ยมห้อย
โอ้ยโอ้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่แบ่งหรอกไม่แบ่ง
น้อง
ไม่ไม่แบ่ง
เราไม่เกี่ยวกันเราไม่เกี่ยวกัน
เราไม่เกี่ยวกัน
เรามาคนละเชือกแล้ว เรามาคนละส่วนนะน้อง
น้องได้เยอะกว่าพี่อีก น้องต้องแบ่งพี่
เชือกที่สิบเอ็ด
อ่ะ อุ้ยจะเดาได้พอดีได้แบ่งลอยดิเอาเดาว่าขันไปได้แบ่งลอยดิ
โอ้
เย้
กันซีดนี่ดิ
ขอบคุณค่ะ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 ว้าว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  อ๋อ โอ้เป็นออกรางวัลที่เรียบร้อยแล้วสองพันเศร้าสี่
โอ้ย เป็นแต่ได้เมียบ้านน้ำเพิ่นบละสูขอบพระคุณค่ะ
เอานักดนตรีมา
มาเด้อสู
ครั้งที่สองที่มือกีตาร์เราจะเดา
ว่า
โอ้ อ่ะอีเมลมาเห็นว่าโอ้ย โอ้ยคุณแม่อย่าดูถูกนะเนี่ย
แม่อย่าดูถูกนะ
อย่าดูถูกมือกีตาร์ผมนะ
เห็นหน้าจักซี่นี่
เออ
เดากะลีตายไปสิบคนแล้วนะ มาละเย่บอกไว้ไหล
ถึงเราไอ้จักบอกจักสีเราออก โอ้ ดอกกะลีตายไปสี่คน
ทำเพื่อวงเนาะ
นักดนตรีสี่คนเนี่ยมือกลองออกไปยากกูมู
เดาอยู่หันละ
เออ
เดาอยู่ข้าวงหัน ต้องออกมาเบิดเนี่ย
เอาบ่เงิน
มามา
เจ้าบ่เอาไปเอาเด้
มา เขาต้องสู้เนาะ
เออ เอาเราขาวปลอบใจ
มึงเสียใหญ่
เราขาวปลอบใจ
มึงกินอีกบงนี่มึงก็มอดเท่าละ
เอ้ย เอาเงิน เอาเงิน เอาเงิน
ปาติโทแต่พอไพ่เขาก็เดาได้ปาติโท มามา มึงเสียใหญ่เร็ว
ฮะ เฮ้ย
เอาโอ
โอ้
้
ย
ย บ่เดาบ่เอาดอกว่าสันว่า เสียใจให้ไปใส่แล้วนั่นน่ะ
เอาอย่าลืมนะเจ็ดสิบสามสิบ
เจ็ดสิบสามสิบแล้วเขาบอกกันไว้ว่าคันนี้
เอาสามสิบก็ได้เอา
มีอีเตียนไว้มึงเห็นดีๆแล้วน้อง มึงอย่าเห็นตกชักท่านผู้ชมเด้อ เออ
เพื่อครอบครัวแล้ว
สู้
เพื่อปากท้องของวง
เอา ว่าขั้นเดาอยู่แบ่งเศร้าแบ่งนี้แบ่งลอยออกมาแล้ว ว่าขั้นเดาอยู่
ไปดูช้างต่อนะคะเขายังไม่เด้าเลย <laughs> ว่าจะรอดูเขาเด้า
อ๋อ
มันมีให้เลือก พอเราเลือกปุ๊บแม่ก็บอกว่าเอาอันนี้
อันนั้นเออ ถ้าเลือกได้เอาอันนั้นหมดหมดจุ้มได้ไหม
ถ้าไม่เด้าผมจะไปเด้าแทนแล้วนะ เห็นแบงค์สีไอ้สีเทาผมจะไปเด้าแทนแล้ว
สีเทา
โอ้ย ให้เดาให้เดา
ไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ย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 
เรียกว่า
เอา อีพ่อคอยไปใส่บ่ได้เบิ่งเลยโอ้ยอยู่นี่นี่มันบ่เห็น
ป๊าป๊า โอ้ราคาเบิ่งสร้าง
ข้าจะ ข้าจะหันหลังเห็นเราเลยบ่เห็น
อาจารย์นักดนตรีทำไมไม่ทำเพื่อวงเลย
มื่อนี้หำบ่แข็ง โอ้ ขอบพระคุณค่ะ
อย่าลืมนะเจ็ดสี่สามสิบนะ
อันนี้มันใช่ถ่าย
โอ้อ่ะกินฮอตเซล
ขอบคุณมามานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนยังไม่เมามีหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ
หรือว่าเมาหมดแล้ว
เฮ้านี่มาหมดแล้ว
เฮานี่เมาหมดรถแล้ว
วัดนี้มาไปงานต่อเด้อ
ขอบคุณแม่ตังด้วยนะคะโอเคค่ะอ้าวสนุกกันต่อ
สัญญาเดือนหกนะคะคุณแม่
สัญญาณหกค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวค่ะลัสซิว โอ้จะบอกสมัยมาแล้วก็ลุกก็ร้อนฝนก็ตกก็ห้อยก็ถึงเวลาก็ฟ้าก็ฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่อยจากไปโน่นโอ้ฮะโอ้ละนอ
คนละนอ
ทิ้งให้โหดที่ต้องที่ต้องที่ต้องให้โหดที่ต้อง เฮายังห่างไปโดนคุณพ่อคุณใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามก็ห่างไปไกลโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้โอ้ละนอ จากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อย อีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบุญบังไฟให้ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งอีมันแดงเป็นน้อยตกตกน้อยมันก็ไม่เป็นไงโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกเออคนลุกถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์มันโศกกลับเกิดมาไม่ต้องกันสักคากลับเกิดมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ภาษาลำน้อยของนางอายและค่อยเจ้าว่าอาคิดทางเด็ดมันเห็นบ่นาบ่นางบ่นางบ่นางอยากจะจงกลับหาขึ้นไปให้ขึ้นไปด้วยกันดีกว่าอายอยากหาฮอดถึงเจ้าเด้ออายอยากหาฮอดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืม พักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยขึ้นมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่ตั้งไฟค่อยฝน ทอดก่อนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแดงเป็นด้วยตกโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเป็นหวีอ้อฮะโอ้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  บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก ถ้ามันทุกข์เป็นโศกกลับบ้านเฮามาเราทุกข์น้องโศกกลับเกิดมามาน้ำกันสักคาตกลงมาต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้